สวัสดีครับ ผม นายวันชัยลอยไม้นะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7ตำบลสาคูอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับและวันนี้เราก็มาอยู่ที่โคกหนองนาบ้านบางใหญ่นะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของกับผมเองนะครับ แนวคิดนะครับที่ ได้ทำโครงการ เกี่ยวกับการทำการเกษตรนะครับแบบทฤษฎีใหม่นะครับ ประยุกต์สู่โคกหนองนานะครับบวกกับภูมิปัญญาของชาวบ้านลงมือทำด้วยตนเองจากประสบการณ์นะครับแล้วก็จากการศึกษาพื้นฐานของผมก็เป็นชาวนาชาวไร่นะครับทำการเกษตรก็เลยมาออกแบบในพื้นที่ของตนเอง นะครับซึ่ง มีจุดแข็งของ พื้นที่ตรงนี้ก็คือมีน้ำเป็นหลักนะครับ ซึ่งน้ำเป็นน้ำคลองเหรียญเป็นน้ำจากลำน้ำธรรมชาตินะครับซึ่งบริหารจัดการในพื้นที่นี้นะครับ ตาม หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9คือการจัดการน้ำนะครับและก็ การฟื้นฟูปรับสภาพดินนะครับเมื่อก่อนที่ผมจะมาทำนะครับตรงนี้เป็นสวนยางพารานะครับตัดสินใจโค่นยางพารานะครับในพื้นที่ตรงนี้จำนวน4ไร่นะครับเพื่อได้ ทำการเกษตรผสมผสาน การพัฒนาพื้นที่โคกหนองนาตอนนี้นะครับ บนโคกผมก็ได้ปลูกไม้นะครับชั้นสูงนะครับ มี5ระดับนะครับมีไม้ชั้นสูงไม้ชั้นกลางนะครับไม้ผลนะครับไม้เตี้ยก็จำพวกพริกไม้เตี้ยดินไม้พืชดินก็เป็นพืชผักแล้วก็พืชหัวนะครับก็มีขมิ้นแล้วก็ที่สำคัญนะครับตอนนี้ผมเน้นปลูกเรื่อยๆนะปลูกเพิ่มนะครับเพื่อ ให้ความชุ่มชื้นเกิดขึ้นนะครับให้ไม้โตขึ้นหญ้านี้ใช้การตัดอย่างเดียวนะครับตอนสูงเพื่อให้มันคลุมดินอยู่ ครับตรงนี้ที่เรามายืนอยู่นะครับก็คือเป็นพื้นที่นานะครับที่ผมออกแบบ นาตรงนี้นะครับเป็นรูปเลข9ไทยเพื่อสื่อถึงในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่ท่านให้ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงแรกเริ่มนะครับที่ผมปรับตรงนี้ให้เป็นหนองก็นำผักพืชน้ำมาปลูกนะครับหลังจากพืชน้ำแล้วก็นำปลามาปล่อยนะครับเพื่อเป็นอาหารของปลานะครับส่วนตรงนี้นะครับ ผักพืชผักต่างๆเนี่ยเราไปรับประทานได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น บัวตัวนี้นะครับกินสายกินไหลมันนะครับไหลบัวที่เขาเรียกที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะครับแล้วก็ผักบุ้งก็ถือว่าเป็นอาหารได้ทั้งหมดปลาที่ผมปล่อยก็มีปลาหมอปลาช่อนปลาสลิด ครับจากที่ผมทำโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ ในหมู่บ้านบางใหญ่นี้นะครับ และการได้ดำเนินการโครงการนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนอำเภอพระแสงนะครับ และก็พัฒนา ชุมชนจังหวัดนะครับ ได้เข้ามาให้การสนับสนุนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์พืช การออกแบบให้ความรู้ ถือว่ามีพี่เลี้ยงที่สำคัญ และก็ผมยังออกแบบ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้สื่อถึงชีวิตความเป็นอยู่ดั้งเดิมนะครับ ก็เลยตั้งชื่อสวนตรงนี้ว่าสวนยายมีนะครับ ความเป็นชุมชนของบ้านบางใหญ่นะครับ ผมก็อยากสื่อให้เด็กหรือคนรุ่นหลังนะครับได้ศึกษาถึงวิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับ ที่อยู่อาศัยกันมานะครับ จะออกแบบตรงนี้ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตาเผาถ่าน ที่พักนะครับ และก็เครื่องมือเครื่องใช้สมัยก่อน อยากให้ผู้ที่สนใจเข้ามานะครับ ได้มาศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ ที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชน เศรษฐกิจพอเพียงประยุกต์เป็นโคกหนองนาโมเดลก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ